ถ้างั้นพรุ่งนี้เจอกันตอนที่พระจันทร์อยู่ที่เดิมนะ
ฮ่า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 โอเคได้เลย ไว้เจอกันนะ
The next day.
ทำไมเขายังไม่มาอีกเนี่ย นี่มันก็เวลาเดิมแล้วนะ ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้เนี่ย
ทำไมมาเร็วจังเนี่ย
เธอนั่นแหละที่มาสาย สายต้องห้าสิบนาที เฮ้ย
นี่เธอไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ยว่าเวลาการขึ้นตกของดวงจันทร์แต่ละวันมันไม่เท่ากันนะ มา เดี๋ยวสอนให้ คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาขึ้นตกของดวงจันทร์มันไม่เท่ากัน
D C more verses, make a wish for a purpose, purpose to.
เอาละครับที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี่คือการทดลองของ นาซา เรื่องการเปลี่ยนแปลงของเวลาขึ้นตกของดวงจันทร์นะครับ อืม เป็นยังไง ดูภาพช้าชัดๆอีกทีก็ได้นะครับ อื้อหือ เป็นยังไง ชัดหรือเปล่า อืม ดวงจันทร์ค่อยๆเห็น โอเคครับ ต่อจากนี้ก็ท่านเซอร์ลอร์ดเนติธร ขันสาลีมาอธิบายการเปลี่ยนแปลงเวลาขึ้นและตกของดวงจันทร์กันนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร
การเปลี่ยนแปลงเวลาการขึ้นตกของดวงจันทร์ เกิดจากการที่โลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ โลกหมุนรอบตัวเอง และดวงจันทร์หมุนรอบโลก ทำให้ปรากฏเห็นดวงจันทร์ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกเหมือนกัน
ต้องขอบคุณท่านดอกเตอร์ศาสตราจารย์เนติธร ขันสาลีมากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ และเราจะมาอธิบายกันนะครับว่าทำไมเวลาถึงเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่า เชิญท่านลอร์ดด็อกเตอร์ชุติวัฒน์บัวคำโคตรขึ้นมาบนเวทีได้เลยครับ
ด้วยความที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกครับทำให้เวลาบนโลกเปลี่ยนแปลงไป และทำให้มุมที่ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และโลกเปลี่ยนแปลงไปครับ ซึ่งเปลี่ยนแปลงได้ประมาณวันละ สิบสอง องศาครับ
ต้องขอบคุณท่านดรเซอร์ลอร์ด ชุติวัฒน์บัวคำโคตรด้วยนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ และท่านต่อไปขอเชิญ คุณนพรัตน์หลักงาน ขึ้นมาให้ความรู้บนเวทีได้เลยครับ
เราจะเห็นดวงจันทร์ขึ้นช้าเป็นเวลาประมาณ ห้าสิบ นาทีของในทุกๆวัน และมีการเปลี่ยนตำแหน่งการขึ้นและตกของดวงจันทร์ไปในทิศตะวันตก ไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งเดือน
โอเคครับ ต้องขอบคุณคุณนพรัตน์หลักงานมากๆนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ และขอบคุณ ทั้งสามคนนะครับ ที่มาให้ความรู้ ต่อไปเราจะมา อธิบายกันนะครับว่าเราสามารถหาเวลาขึ้นตกของ ดวงจันทร์ ได้อย่างไรนะครับ ขอเชิญคุณทินกิจแสงสงขึ้นมาเลยครับ
ในการที่เราจะคำนวณหาเวลาขึ้นตกของดวงจันทร์เนี่ยครับ มันง่ายนิดเดียวครับ มันมีสูตรอยู่ว่าเราเอาจำนวนของวันเนี่ยครับ เช่นแบบวันนี้คือวันแรมเจ็ดค่ำ เอาเลขเจ็ดเนี่ยครับไปคูณด้วยแปด เจ็ดคูณแปดได้เท่าไหร่ครับ ได้ห้าสิบหกครับ ห้าสิบหกบางคนสงสัย เฮ้ย แล้วมันจะเป็นเวลาได้ยังไงวะมันเลขห้าสิบหกไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เราก็เอาตัวเลขข้างหน้าเนี่ยก็คือเลขห้า ไปแบ่งก็กลายเป็นตีห้าครับ เพราะว่า เลขข้างหน้าเนี่ยคือจำนวนชั่วโมง บางคนสงสัยอ่ะเลขข้างหลังก็แปลว่าเป็นเลขนาทีใช่ไหมครับ ถูกครึ่งหนึ่งครับ แต่เลขนาทีเนี่ย เราต้องเอาไปคูณด้วยหกอีกทีครับ ตามสูตร ฉะนั้นเราต้องเอาหกนะครับที่เป็นเลขหลังของตัวเลขห้าไปคูณกับหกเราก็ได้สามสิบหกนาที ซึ่งแปลว่า เวลาขึ้นของดวงจันทร์เนี่ยครับอยู่ที่ตีห้าสามสิบหกนาที บางคนสงสัยพี่เอามันรู้แต่เวลาขึ้นแล้วเวลาตกเราจะหายังไงอะโอ้ยวิธีนี้ง่ายกว่าวิธีก่อนนั้นนั่นอีกนะครับ เราก็เอา ตีห้าสามสิบหกนาที หรือเวลาขึ้นอย่างอื่นก็ได้ครับ คูณ เอ้ย ขอโทษครับ บวกด้วยสิบสอง เราก็จะได้สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที หรือห้าโมงเย็นครับ เราก็จะได้จะเวลาตกของดวงจันทร์ครับผม
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณดร ทินกิจแสงสงมากนะครับ ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ สำหรับวันนี้ หมดแล้วครับ ขอบคุณครับ
Mister B six thousand.